จากจุดเริ่มต้นการเป็นผู้ซ่อมบำรุงอากาศยานหน่วยงานราชการในปีพุทธศักราช 2546 รัฐบาลมีนโยบายให้ประเทศไทยก้าวขึ้นเป็นศูนย์กลางการบินของภูมิภาคเอเชียแปซิฟิกจึงได้สนับสนุนให้สำนักงานส่งเสริมวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อมร่วมทุนกับกองทัพอากาศโดยกองทุนสวัสดิการทหารอากาศจัดตั้งบริษัทอุตสาหกรรมการบินจำกัดขึ้นมุ่งหวังให้เป็นศูนย์ซ่อมอากาศยานระดับมาตรฐานสากลครบวงจร จากวันนั้นถึงวันนี้กว่า 10 ปีที่เราก้าวสู่การเป็นศูนย์ซ่อมอากาศยานระดับภูมิภาคที่มีความพร้อมในการให้บริการอากาศยานประเภทต่างๆของหน่วยงานราชการกองทัพอากาศและอากาศยานภาคเอกชน รวมถึงสายการบินต่างๆ ทุกก้าวของเราเต็มไปด้วยแรงบันดาลใจและความรักในอากาศยานทำให้เรามีมากกว่าวิศวกรอากาศยานที่เชี่ยวชาญแต่เรามีบุคลากรทุกภาคส่วนที่มีใจรักในอากาศยานที่พร้อมพัฒนาและก้าวไปอย่างไม่หยุดยั้งทำให้เราเชี่ยวชาญในอากาศยานทุกประเภท ศูนย์ซ่อมบำรุงอากาศยานกำแพงแสนบริการซ่อมบำรุงเครื่องบินขนาดเล็กและเครื่องบินฝึกที่ให้บริการซ่อมบำรุงตั้งแต่ระดับหน่วยจนถึงการซ่อมบำรุงระดับโรงงาน ศูนย์ซ่อมบำรุงอากาศยานลพบุรีเราเป็นเพียงหนึ่งในไม่กี่แห่งในประเทศไทยที่ทำการซ่อมบำรุงเฮลิคอปเตอร์หรืออากาศยานประเภทปีกหมุนโดยสามารถซ่อมบำรุงได้ตั้งแต่ระดับหน่วยถึงระดับโรงงาน ศูนย์ซ่อมบำรุงอากาศยานตาคลีให้บริการซ่อมบำรุงเครื่องบินขับไล่และโจมตีรวมถึงเครื่องบินลำเลียงขนาดกลางและขนาดใหญ่นอกจากเราสามารถซ่อมบำรุงเครื่องบินสมรรถนะสูงเหล่านี้แล้วยังสามารถปรับปรุงโครงสร้างเครื่องบิน F16AB เพื่อเพิ่มขีดความสามารถของเครื่องบินรวมถึงการปรับปรุงระบบ Avionics และระบบอาวุธที่ทันสมัยให้กับอากาศยานสมรรถนะสูงเหล่านี้อีกด้วย ศูนย์ซ่อมบำรุงอากาศยานดอนเมืองบริการซ่อมบำรุงเครื่องบินพาณิชย์เรามีโรงซ่อมบำรุงที่สามารถรองรับอากาศยานลำตัวแคบสามารถซ่อมบำรุงตั้งแต่การตรวจ A check E check C check พ่นสีอากาศยานรวมถึงซ่อมบำรุงเครื่องบินขนาดเล็กและเครื่องบินฝึก นอกจากนี้เราให้บริการครอบคลุมถึงการปรับเทียบมาตรฐานเครื่องมือ เครื่องวัด และเครื่องมือทดสอบที่ใช้กับอากาศยาน อีกทั้งยังบริการซ่อมบริภัณฑ์อากาศยานแบบครบวงจร ตั้งแต่พุทธศักราช 2557 บริษัทอุตสาหกรรมการบินจำกัด ร่วมกับบริษัท PT The Gantara Indonesia Persero ประเทศอินโดนีเซีย จัดสร้างและขายเครื่องบินอเนกประสงค์ รุ่น CN 235-220M จำนวน 1 เครื่อง เพื่อใช้ในกิจการต่างๆของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ด้วยขีดความสามารถระดับสูงที่เรามี สามารถตอบสนองการซ่อมบำรุงในทุกระดับตามมาตรฐานสากล ทำให้เราบริษัทอุตสาหกรรมการบินจำกัด ได้รับการรับรองจากสำนักงานการบินพลเรือนแห่งประเทศไทย ให้สามารถซ่อมบำรุงเครื่องบินในประเทศได้ทุกประเภท ได้รับการรับรองระบบบริหารคุณภาพตามมาตรฐานสากล ISO 9001 เวอร์ชัน2008 และพร้อมที่จะมุ่งสู่มาตรฐานสากลอื่น อาทิ EASA และ FAA ด้วยการทำงานมากกว่าหน้าที่ แต่ทำงานด้วยใจรักในอากาศยานของพนักงานในทุกภาคส่วน ผสานความพร้อมและเทคโนโลยีระดับสูงที่พัฒนาอย่างต่อเนื่อง ทำให้เราพร้อมให้บริการลูกค้าด้วยความใส่ใจในอากาศยาน ด้วยมาตรฐานสูงสุด เพื่อความปลอดภัยของอากาศยาน เมื่อมุ่งทะยานสู่ท้องฟ้าในทุกเที่ยวบิน บริษัทอุตสาหกรรมการบินจำกัด ศูนย์ซ่อมอากาศยานฝีมือคนไทย ก้าวไกลสู่มาตรฐานสากล